สวัสดีครับผมมาพบพ้อกันเช่นเคยครับกับหนุ่มสกลคนหน้ามนต์มื้อนี้วันพุธที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมจะมาร้องเพลงของพี่แดงจิตรกรกับผลงานเพลงที่ชื่อว่าวันเกิดวันเจ็บนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเชิญมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี ทั่วภูมิภาครับชมกันได้เลยครับผมวันเอ๋ยวันเกิดของคนหลายคน จัดกันยิ่งใหญ่มากล้น สนุกเสียจนทุกคนลืมตัว ฉลองวันเกิด ฉลองวันที่สั้นล้นสวง สุขสันต์สำราญกันทั่ว ในวันแม่กลัว ในวันแม่เจ็บวันเอ๋ยวันเกิดวันเจ็บแม่เรา วันนี้คือวันแม่เหงา วันที่แม่เราเฝ้าคอยลูกยา ลูกอยู่ในครรภ์ จะมีสองหูสองตา จะมีสองแขนสองขา หน้าตาจะเป็นอย่างไร สุดทรมานในวันคลอดสายโลหิต แม่หลายคนสังเวยชีวิต เคยคิดบ้างไหมหนอใจ วันเกิดของเราควรเรียกวันแม่เจ็บเจียนตาย วันนี้แม่เราร้องไห้ ลูกกลับเปลี่ยนไปเป็นวัน birthday วันเอ๋ยวันเกิด happy birthday เห็นเพื่อนสนุกฮาเฮ ว่าเวแท้ใจแน่เรา เงินที่จัดงานซื้อของเบียร์ไวน์หรือเหล้า เปลี่ยนเป็นของขวัญแม่เราเถิดเพื่อนหนุ่มสาววันเจ็บมารดา วันเอ๋ยวันเกิด Happy Birthday เห็นเพื่อนสนุกฮาเฮ ว่าเวทแท้ใจแน่เรา เงินที่จัดงาน ซื้อของเบียร์ไวน์หรือเหล้า เปลี่ยนเป็นของขวัญแม่เรา เถิดเพื่อนหนุ่มสาววันเจ็บมารดา ขอบคุณครับผม